อย่างแรกเลย เราจะทำเรื่องที่ดินทำกินให้พี่น้องค่ะ ผ่าน 4 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เราจะใช้เทคโนโลยี แบ่งเส้นให้พี่น้องได้มีที่ดินทำกินอย่างเท่าเทียมกันค่ะ อย่างที่สองเลย ครอบครัวไหนยังไม่มีที่ดินทำกิน เราจะจัดให้ค่ะ อย่างที่สาม กฎหมายใด ๆ ที่เป็นอุปสรรคต่อพี่น้อง เราจะแก้ไขและนำความยุติธรรมมาให้พี่น้องค่ะ สุดท้ายข้อที่ 4 ที่ดินทำกินที่ดินของรัฐผืนไหนที่ไม่ได้ใช้ เราจะมาจัดสรรให้ทุกครอบครัว มีที่ดินทำกินทั่วหน้าค่ะ
คนไทยต้องมีที่ดินเป็นของตนเอง และต้องมีที่ดินทำกินด้วยนะครับ ซึ่งจะก่อให้เกิดการสร้างเศรษฐกิจขนาดใหญ่ นะครับในจังหวัด ไม่เพียงแต่จังหวัดภูเก็ตที่นี่นะครับ ทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นในภาคใต้นะครับ ภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง หรือภาคตะวันตก พี่น้องในชุมชนนี้อยู่อาศัยกันมานะครับ มากกว่า 30 ปี แต่ถึงวันนี้ ก็ยังไม่มีที่ดินเป็นของตนเอง ยังไม่มีโฉนดที่ดิน และก็ยังไม่มีวิธีการในการแก้ไขปัญหาได้เลย ในนโยบายใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ เราจะเอาที่ดินของรัฐแบบนี้แหละครับ ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็ที่ดินที่พี่น้องประชาชนครอบครองอยู่อาศัย นะครับ มาออกโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งฟังแล้วดูเหมือนว่าไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ ว่าจะมีพรรคการเมืองไหนเนี่ย ตัดสินใจที่จะแก้ไขกฎหมายครั้งใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเราคิดว่า เรามีโอกาสที่ได้เสียงข้างมากเกินกว่าครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราจะมีการนำกฎหมายที่ดินต่างๆเหล่านั้นออกมาแก้ไข เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีโฉนดที่ดินเป็นของตนเอง